ตอนนี้แอปพลิเคชันของธนาคารมีการอัปเดตนะครับ สำหรับชาวตระกูล Android นะครับ คือเวลาอัปเดตเพื่อจะตรวจจับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มันผิดปกติในเครื่องนะครับ หรือมีการเปิดเมนูพิเศษนะครับ เพื่อจะให้มีคนมา control มือถือได้แอปพลิเคชันมันจะฟ้องแบบนี้นะครับ นี่ฟ้องแบบนี้เลย มันจะฟ้องว่าไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตรวจจับเจอแอปพลิเคชันที่เสี่ยงต่อการทำธุรกรรมนะครับ มันก็จะฟ้องแบบนี้เลยนะครับ ฟ้องแบบนี้แล้วต้องแก้ยังไขยังไงดูยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกกันนะครับ ไปไปดูแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เรามาที่ตั้งค่าเลยครับ ก็เข้าเมนูตั้งค่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Oppo นะครับที่เอามาทำเป็นตัวอย่างนะครับผม โดยที่มาที่เมนูนะครับ การนะครับการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาหาคำว่าตัวช่วยเหลือพิเศษนะครับนะครับ เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดูว่ามีอะไรเปิดไว้ไหมครับ เราก็ไปปิดให้หมด กดปิดให้หมดเลย แล้วเข้าไปตรวจทีละเมนูนะครับ อะไรเปิดไว้ปิดให้หมดนะครับ เนี่ยเปิดไว้ปิดให้หมดนะครับ ทุกเมนูนะครับไล่ดูเลยนะครับ ว่าไหนเปิดไว้เราไปไล่ปิดนะครับ หลังจากนั้นก็ไปลองเข้าแอปธนาคารอีกทีนะครับ ว่าได้ไหมไม่ได้เราต้องมาไล่ดูแอปพลิเคชันนะครับ ว่าเราไปติดตั้งอันไหนที่นอกเหนือจากติดตั้งจาก Play Store อันนี้มานะครับ เราไปนั่งไล่ลบนะครับ ไล่ลบแล้วลองเข้าแอปธนาคารอีกทีนะครับ แต่ถ้าลบแล้วยังไม่ได้นะครับ ต้องไปเข้าตั้งค่าโรงงานนะครับ อันนั้นต้องเก็บข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เพราะข้อมูลจะหายนะครับ ตั้งค่าโรงงานก็เข้าไปตามนี้เลย ตั้งค่าเหมือนกันครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมครับ แล้วก็เลื่อนท้ายสุดเลยครับ รีเซ็ตข้อมูลนะครับ แล้วก็รีเซ็ตโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดคำว่าลบทั้งหมดเลย กดลบไปทั้งหมดเลยนะ อันนี้ต้องสำรองข้อมูลนะครับ ไม่งั้นข้อมูลหายนะ ไปลองทำตามดูนะครับ ใครเจอปัญหานะครับ